BP CHANNEL วันนี้ครับ ขอแสดงความดีก่อนนะ กับผลการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกแมตช์ล่าสุดเลยนะ เป็น matchday ที่ เก้า นะครับ ทีมฉลามไฟฉายาใหม่ของฉลามโต๊ะเล็กนะครับบลูเวฟชลบุรี กลับมาชนะอีกครั้งได้แล้วครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย เมาหมัดเป๋ไปเป๋มาแพ้สี่นัดรวดเลยนะ นัดนี้วันนี้กลับมาชนะได้แล้วนะครับ น้องใหม่ เอส แบ็ก นอร์ทกรุงเทพนะครับ ก็ต้านไม่ไหวนะครับ เขาเปิดรังชนะไป หก ประตูต่อ สาม โดยเป็นการยิงแฮตทริกนะครับของเจ้าอาร์มสุวุฒิเถื่อนกลาง สาม ประตูแล้วก็มีรณชัยจึงวงสุขอีก สอง ลูกด้วยกันนะในเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเดอะแบกของทีมฉลามไฟอย่างแท้จริงล่ะนะครับทำให้อันดับเนี่ยมันขยับขึ้นมานิดนึงอยู่ในช่วงกลางตารางนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าทีม ฉลามโต๊ะเล็กเนี่ย แพ้แบบโอ้โห แฟนบอลนี่ท้อเลยอะ ตอนเริ่มฤดูกาลนี้นะ ทีมบลูเวฟเนี่ยเริ่มด้วยโหอย่างดีเลยครับ เอ่อเขาเรียกว่าเกือบจะขึ้นจากฝูงด้วยซ้ำไป แต่ว่าพอนัดที่สี่มาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ เขา สะดุดไปเสมอคือจะเรียกว่าสะดุดไม่ได้เพราะว่าท่าเรือดีกว่า แต่ว่าทำได้แค่เสมอ แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมา เดินหน้าแพ้เลยครับ เดี๋ยวผมมาไล่เดินดูสถิติก่อนนะ เริ่มจากการแพ้แบ็คเพลินศูนย์หนึ่งไม่เป็นไรนะครับ แต่นัดที่แตกซ่าเลยคือนัดที่แพ้ราชภัฏเพชรบุรีเนี่ยครับด้วยสกอร์ถึงหนึ่งต่อเจ็ดในบ้านด้วยนะ เหลือเชื่อนะ แล้วก็แพ้ธรรมศาสตร์แซเลียนนะหนึ่งต่อสองก่อนที่จะแพ้แชมป์เก่าสองสมัยนะครับ ห้องเย็นท่าข้ามอีก สามประตูต่อแปดสัปดาห์ที่แล้ว โอ้โห หลายคนเป็นห่วงเลยเพราะว่า เอ่อ เปลี่ยนโค้ชก็แล้วนะ จากโค้ชมอสเนี่ย ก็มาเป็นโค้ชคนใหม่ชื่อโค้ชพัดนะครับ ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้น ก็หวังว่าเกมนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็ทำได้ จริงๆนะครับ ในการเอาชนะน้องใหม่ ทีม เอสแบ็กนอร์ทกรุงเทพไปได้เนี่ย นะครับ ก็หวังว่า อีกสี่เกมหลังจากนี้นะครับ ก่อนจะจบเลกแรกเนี่ย พวกเขาจะเดินหน้า คว้าชัยชนะให้ได้ทั้งหมด เพื่อที่จะกลับไปอยู่ top four ไว้ได้ เพราะถ้าหลุดจาก top four ไปเนี่ย ครึ่งหลังมันจะเหนื่อยมากครับ ในการที่จะ ไล่ล่าความสำเร็จไล่ล่าแชมป์แชมป์ผมว่าคงยาก แต่ว่าให้ติด top three นะครับ เนื่องจากว่าปีนี้เนี่ย ฉลามไฟเนี่ยชลบุรีบลูเวฟเนี่ย ทำการเรียกว่าปั้นเด็กขึ้นมานะครับ ผมได้สัมภาษณ์กับ บิ๊กแปม ทัศพัฒน์เบญจสิริวัลนะครับ ว่านโยบายเป็นยังไงเขายังไม่เปลี่ยน เขาพยายามที่จะปั้นเด็กรุ่นใหม่ ดาวรุ่งขึ้นมาประดับวงการ ปั้นในทีมเยาวชนไทย ปั้นในทีมซีเกม นี่คือเป้าหมายของเขา ก็ขอให้เป้าหมายอันนี้เดินหน้าต่อไปทำให้สำเร็จพร้อมกับการบริหารผลการแข่งขันให้ดีด้วย เพราะว่าบลูเวฟเป็นทีมที่เป็นตำนานของวงการฟุตซอลเมืองไทย ขอให้โชคดีครับ